ไม้ผลเศรษฐกิจน่าปลูกอีกชนิดหนึ่งครับ โตไวปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่คือต้นเงาะโรงเรียนนะครับที่เราปลูกได้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ถึงจะดูเหมือนว่าจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าการดูแลจริงๆแล้วก็คือง่ายมากนะครับ ทั้งที่ปลูก อยู่หน้าบ้านหรือว่าปลูกในสวนก็ตามนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนท่านที่ผิดหวังจากทุเรียนมานะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ปลูก หลายเป็นร้อยต้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็คือต้น เงาะโรงเรียนนะครับ นาสารที่เราซื้อจาก ตลาดนัดทั่วไปนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์แบบ ติดตานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นติดตานะครับ ก็ มาปลูกได้ประมาณปีกว่าแล้วก็ปลูกหน้าบ้าน เขาบอกว่าปลูกต้นไม้อยู่ใกล้บ้านใกล้คนเนี่ยมันจะสวยนะครับ แต่ว่าที่สวนนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีบางต้นเท่านั้นที่ ไม่ค่อยได้รับน้ำทั่วถึงนะครับ เขาก็จะมีปัญหาหน่อย แต่ต้นไหนที่ได้รับน้ำ ทั่วถึงก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปพิจารณาดูนะครับว่าถ้าท่านผิดหวังจากต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ การดูแล ก็แสนง่ายสะดวกสบายง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องถ้าเราจะใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ เราต้องให้ห่างจากโคนต้นประมาณคืบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีแสงแล้วก็ให้มีความสะอาดอยู่บริเวณโคนต้นจะได้ไม่มีโรคหรือแมลงไปรบกวนนะครับ ท่านที่มองหาอยู่ก็ลองลองพิจารณาลองปลูกดูนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามัวแต่ อยากได้ต้นไม้ที่เป็นเศรษฐกิจอย่างเช่นทุเรียนหรือว่า ไม้อื่นๆอย่างอินทผลัมอย่างเงี้ยก็ กิ่งพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ นะครับ แพงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อยู่ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ แล้วแต่ขนาดต้นนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบเนื้อเยื่อนะครับ ต้นเงาะนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เป็น ไม้ผลเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับหนึ่งต้นก็ให้ผลผลิตได้เยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เท่ากับทุเรียนนะครับ จำนวนเงินที่ได้อาจไม่เท่ากัน แต่ว่า แต่ว่าคิดว่าการดูแลน่าจะได้ได้ผลมากกว่าลองปลูกเสริมๆไว้นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือลำไยนะครับลำไยก็ปลูกง่าย แต่ว่าที่สวนของผมนะครับ สวนของผมโคกหนองนาเนี่ยที่เคยถ่ายทำให้ดูก็จะจะมีปัญหาเรื่องแมลงมากินยอด เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับลำไย แต่ว่าต้นเงาะเนี่ยต้นเงาะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแมลงไม่ค่อยกัดก็แปลกเหมือนกันทั้งที่ปลูกในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่าเงาะจะโตดีกว่าลำไยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับลองดูนะครับการดูแลของผมก็แค่อินทรีย์วัตถุปลูกธรรมดานะครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกธรรมดาเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ